ไปนานมากเลยเนาะหนูเนาะเพราะว่าปกติไปแบบ สี่เกินอาทิตย์หนึ่งไงครับผมแต่อันนี้แบบ20วัน 17วัน
โอ้ ใช่ครับ
นานมาก
ไปนานที่สุดแล้วครับ
ใช่
สำหรับผม
วันนี้คือไปแฟนมีตใช่ไหมคะที่จะถึงที่เกาหลีก่อน
ไปแฟนมีตที่เกาหลีก่อนนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยญี่ปุ่นแล้วก็
อ่าฮะ
ใช่
เดี๋ยวมี secret อะไรอย่างนิดนึงเดี๋ยวรอติดตามกันว่าไปทำอะไรที่ต่างประเทศด้วยใช่
เฮ้ย โอ้ ย
อืม
แฟนมีตที่เกาหลีค่ะว่าบัตรขายไป2,000ใบ
เพิ่งรู้ในรถเมื่อกี้เลยครับพี่ออฟเพิ่งมาบอกรู้สึกแบบ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนแบบมาดูเยอะขนาดนี้เนาะหนูเพราะว่าฮอลมันใหญ่มาก
นี่เยอะมากมากมากเลย
ใช่รู้สึกแบบ คนต่างชาติอะเนาะหนูแบบ
ใช่แล้ว ก็ แบบไม่คิดว่าจะ <chuckles> ใหญ่ขนาดนั้นครับ
ใช่แฟนคลับหนูเยอะไง
นี่คือเกือบ 2,000คือเยอะมากของเฮียด้วยนั่นแหละไม่ใช่แค่ของหน
อ๋อู ของทุกคนแหละ
ใช่ของทุกคนเลยครับ
เต้นมาไปแบบว่าต่างประเทศขนาดนี้แล้วแฟนคลับเยอะขนาดนี้ได้ขายบัตรได้เยอะขนาดนี้
<laughs> โอ้โหตอนรอบแรกที่เราไปเกาหลีก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ครั้งนี้แบบว่า คนมันเยอะมากเลยอะแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีโซนๆชาวไทยไปให้กำลังใจด้วยฮะ ใช่
โอ้ยเมื่อกี้ <chuckles> เมื่อกี้ผมก็ยังชวนอยู่เลยครับว่าบินตามไปด้วยกันไหมครับ
ไปด้วยกันไหมตอนนี้
เออ
ใช่ <laughs>
บัตรหมดแล้วมั้งแฟนๆบินไปตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
มีอีก2-3-4 วันกว่าจะโชว์ครับผมทำไปได้
<laughs> อ่ะแล้วแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเห็นบอกว่าสองรอบนี่คือสองเมืองสามรอบ
อืมใช่ครับ
ใช่ครับผมมี
รวม 5,000กว่าคนเลยเหรอ5,000กว่าที่นั่ง
ที่ โอ้
อันนี้ก็เพิ่งทราบมาเมื่อกี้
ใช่ครับ
<laughs> รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปโชว์ที่ญี่ปุ่นครับผมแล้วก็
อืม
สองเมืองเนาะมีโอซาก้าแล้วก็โตเกียวใช่
ที่โอ ซาก้าหนึ่งรอบครับแล้วก็ โตเกียวหรือเกียวโตครับ
โตเกียวเฮียหิวไงตอน
อ๋อโตเกียว <chuckles> อ๋อ
โตเกียวอ่ะ
<laughs> หนูผิดเองเลย
มีเสียงกระซิบ
โตเกียว
ไม่เป็นไรหนู
มา
โตเกียวครับสองรอบ
นอนเช้าอยู่ไม่เป็นไรกินไหมเกียวโต
ยังเช้าอยู่ครับ
อึ้ง เช้าอยู่
เฮียเฮียไม่มั่นใจเลยนะว่าเกียวโตหรือโตเกียว
<laughs>
แต่โตเกียวก็อร่อยดีครับผม
โตเกียวครับโตเกียว
เออ
<laughs> หิว
ลักษณะหิวอ่ะ
ฮะ
สเกลใหญ่มากตอนนี้เราแบบตื่นเต้นแค่ไหนเนี่ยเออ5,000เลยนะ
โห รวมๆกันเกือบสี่ห้าพันห้าพันเลยก็คือเยอะมากๆมากๆเลยครับแต่บอกได้เลยว่าครับว่าตั้งแต่เกาหลีแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละที่มีโชว์ที่ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ
ใช่
อ่า
ใช่เพราะครับผมเพราะว่าจัดโชว์แต่ละสถานที่ต่างแตกต่างกัน
อ๋อก็ต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ใช่ครับมีโชว์สุดพิเศษจริงๆเพราะว่าปกติจะเป็นแบบร้องแต่เพลงเดิมแต่เรามีเพลงใหม่แน่นอนครับผม
ไม่ใช่โชว์ไม่เหมือนกันด้วย
นี่ฟังพี่ซีพูดไปเรื่อยๆนี่เริ่มเชื่อไปเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
ใช่ ผมรู้เรื่องจริงครับ <laughs> ผมรู้เรื่องจริง
เออ อ่ะถามถึงนิ่งเฮียเราหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้การถ่ายทำ
ครับผม ก็ตอนนี้คิว6แล้วเนาะหนูก็
โอ้ ใช่ครับเหลือ
สนุกมาก
อืม
มีตัวละครใหม่ด้วย
อุ้ย อ่ะไม่มีตัดนะ
พี่อ๊อฟอย่าทำตาโตสิ
ตัวละครใหม่หมายถึงว่าเฮียเหรียญแบบ new gen นะครับผมอาจจะ
อ๋อ นี่เรียนเด็กลงล่ะค
เออ
<laughs> ไม่ก็ต้องมีตัวละครแบบ
รับ
ครับผมก็
ไม่ได้ตัวละครใหม่
ตัวละครเก่าๆ
<laughs> นักแสดงสมทบเฉย
เออ
นักแสดงสมทบใช่ครับ
อ่ะ
ใช
ร้อนร่น
ครับ
แสดงสมทบนะคะทุกคน
ตอนเช้า ใช่ก็
ใช
เข้าใจผิด
มี
่ <laughs>
story เรื่องราวแล้วก็มีโอ้ยซีนสำคัญหลายซีนครับแต่ตอนกลับมาก็จะเหลือประมาณ 2-3 คิวเนาะหนูเนาะเป็นซีนที่สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับตอน กลับมาก็ถ่ายอีก2-3คิวก็ปิดกล้องแล้วจบภาคพิเศษครับ
ใช่
แต่เราได้ดูปีนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆได้ดูปีนี้ครับผมใช่ไหมพี่ออใช่ครับผมใช่
ใช่ ปีนี้แน่นอนครับ
ได้ดูปีนี้แล้วล่ะแฟนๆรอแล้วแบบรอไม่ไหวละเออ
ใช่ จริงๆต้องขอบคุณทุกคนเนาะที่แบบว่าโอ้โห กี่เดือนแล้วหนู7 8 9 เดือนเนาะแล้วก็มาถ่ายนิ่งเฮียภาคพิเศษ
ใช่ครับเกินครึ่งปีแล้วครับตั้งแต่ต้นปี
ที่ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจหนูกับเฮียแล้วก็นักแสดงคนอื่นด้วย
มันไม่ใช่แค่นั้นไงคือตั้งแต่เมื่อกี้ซีบอก9
อืม
เดือนใช่ป่ะ9 เดือนนี้เรามีงานเกือบทุกวันเลยนะเออยังไงเนี่ย
ใช่ ก็เอาจริงถือว่าครั้งนี้ก็ได้มีเวลาพักผ่อนด้วยครับผมไปต่างประเทศแล้วก็มีที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ใช่เดี๋ยวเฮียจะพาหนูไปกินของหวานเฮียจะเปย์
ครั้ง
กลับมาทุกคนจะจำหนูไม่ได้
อุ๊ย บอกเลยครับว่ากลับมาผมจะหน้าเปลี่ยนไปแน่นอน โอ้จะกินเยอะอ้วนขึ้นไง
ทำไมอ่ะ
<laughs> อ้วนขึ้นอยู่แล้วครับไม่ใช่แค่ผมหรอกทุกคนแน่นอน
อันนี้เป้าหมายหลักใช่ไหมนุนิวไปครั้งนี้ทั้ง
ใช่
ใช่
เกาหลีญี่ปุ่นเลย
ครับต้องกินครับ
นี่บอก หนูเลยว่าถ้าญี่ปุ่นหนูไม่พลาดแน่ของกินของหวานอร่อยมากแล้วหนูแบบว่าต้องซื้อกลับมาแน่
ซื้ออยู่แล้วครับ
เออ
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมไปญี่ปุ่นด้วยครับ
เรา อืม
อ๋อ
อืม
ตั้งใจอะไรไหมคะบ้างคะเนี่ยไปญี่ปุ่นจะทำอะไรบ้าง
ตั้งใจจะอย่างแรกกินแน่นอนครับ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยเพราะว่าดูมันดิมีจัดเวลาให้เราเที่ยวด้วย
ใช่
อ่า
ครับ ใช่มีเวลาให้เที่ยวเหมือนกันเราก็จะไปเที่ยวกันหลายๆคนครับ
หลายคนเลยก็เดี๋ยวมาดูก็จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วก็มีอะไรนะครับผม
งั้นแสดงว่าต้องติดตามโซเชียลของสองคนนี้แบบแล้วก็ดูมันดีแบบ ห้ามไปไหนเลยห้ามพลาด
ใช่เดี๋ยวเวลามีเวลาว่างหนูจะมาไลฟ์แต่มาไลฟ์แน่นอนครับผมเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานกันที่ไทยก็ไม่ได้ไลฟ์ไปไลฟ์ที่ต่างประเทศแล้วกัน
ต่างประเทศเลยครับทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศสวยๆที่นู่นด้วยครับ
ใช่
อ่ะ
หนูถ่ายรูปบ้าง
ก็ให้เฮียถ่ายให้ครับ
อ๋อได้
<chuckles> เอาง่ายเลย
ถ่ายตอนกินก็ได้นะทุกคนรอ
ถ่ายให้กัน อะไรนะครับ
ถ่ายตอนกินก็ได้นะทุกคนรอดู
เอาแบบว่าเรามาตีแบบภาพหลุดไหม
ก็ดีนะครับก็ถ่ายตอนกินก็น่ารักดีออก
B1 หลุด B1 หลุด 3 อ่ะหนูเจอเรารอรูปหลุดในทวิตเตอร์เฮียเลยครับ
อ่า
<laughs>
อ่ะเอาข่าวดีข่าวก่อน เพลงของนุนิว
ครับ
รักแท้จะ 15 ล้านวิว
อ๋อ รักแท็กอุ๊ยใกล้แล้วครับใกล้จะ15
เออ
ล้านแล้วรู้สึกว่าเพิ่งจะ10 11 12 13 ไปเองครับใช่ไวมากๆเลยครับอุ๊ยอันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งแฟนแฟนเพลงรักแท้ครับแฟนแฟนเพลงแล้วก็แฟนคลับแล้วก็แฟนละครเรื่องคุณชายด้วยครับแฟนๆช่องวันด้วยที่แบบเปิดฟังเพลงนี้ตลอดเลยไม่ว่าจะทั้งทางแพลตฟอร์มไหนๆก็ตามครับและยังได้รางวัล
ไวมากเลยอ่ะ
T-POP ด้วยครับโอ้โฮ
อ่า
ขอบคุณมากๆเลยครับ
นะคะพี่ซีคนเดียวก็คือ10 ล้าน
อุ้ย <laughs> เอาสัก 100 ล้านเลยแล้วกัน
เออ
โอ้
นี่เฮียต้องซื้อคอมมาหลายเครื่องมาเปิดปั่นให้หนูเลย
ใช่ครับมีกี่เครื่องก็เปิดให้หมดเลย
เอาไหม
อ่ะแล้วอย่างนี้นี่คือเราจะได้ฟังแบบเพลงเดบิวต์ของนุนิวบ้างไหมเนี่ย
เพลงเดบิวต์เหรอครับซิงเกิลซิงเกิลเดียวเหรอครับ
ใช่เพลงของเรา
อ๋อ จะบอกว่าเดี๋ยวมีแน่นอนครับเร็วๆนี้แหละครับอีกไม่นานเท่าไหร่
เอ๊ะ
อืม
spoil นิดนึงไหมยังไงอะไร
สปอยนิดนึงเหรอครับก็ อุ๊ย spoil ตรงไหนดีนะ
เพลงช้าเพลงเร็ว
แนว นั่นแหละแนวเพลง อยากให้ทุกคนรอลุ้นน่ะครับ <laughs> ยังไม่ค่อยอยากบอกเท่าไหร่ครับ
โอ้ยตื่นเต้นรอแล้วอ่ะ
อืม
ใช่อีกไม่นานครับ
อ่าฮะอ่ะพี่ซีล่ะคะ
ครับ
จะมีบ้างไหมคะเดบิวต์เพลงของตัวเองบ้าง
โอ้โห เฮียไม่อาจเทียบเคียงหนูได้ฮะเสียงหนูแบบไพเราะมาก
ว่า เสียงเฮียก็เพราะเหมือนกันหนูไม่ร้องเพลงเพราะขนาดนั้น
จริงๆจริงๆก็อยากทำครับผมเดี๋ยวรอดูว่า เพิ่งปล่อยไปครับพี่ซิงเกิลแล้วก็มีคุยกับพี่อ๊อฟมาเหมือนกันว่าอยากจะทำเพลงเหมือนกันครับผมแต่เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไง
อ่า
อืม
อืม
หรือว่าหนูจะแต่งเพลงให้เฮีย
โหน่าจะใช้เวลาอีกสัก10 ปีครับ
โห
ขอเวลาเขียนเนื้อให้มันแบบสวยๆก่อน
10 ปี 10 ปีนี่เฮีย40แล้วนะ <laughs> ต้องเป็นเพลงแบบแนวใจรักอะไรอย่างเงี้ย
เอาพี่ซีจะพูดเรื่องอายุทำไมเนี่ย
อ๋อนั่นสิครับ
เออไม่เป็นไรหน้าเด็กอยู่เสมอ
แค่ตัวเลขครับ
<laughs>
อ่าฮะ
อืม อืม อืม
โอเค
สาระได้ไหมฮะ
<laughs> ไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
อ่าได้อ่าขอให้ทุกคนให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เอา
มากคร
คร
ขอบคุณ
ับ
ั บ
แฟนๆหน่อยวันนี้มากันแน่นสนามบินอีกเช่นเคย
เนี่ยมองไปทางไหนก็เห็นเขาทุกคนยังโบกมือให้อยู่เลย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ใช่ปรบมือให้บ๊ายบาย <laughs>
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มาส่งผมกับเฮียแล้วก็มีพี่เนทพี่เจมส์ด้วยวันนี้ครับก็ จริงๆ ทุกคนก็ถ้าส่งเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านไปพักผ่อนได้นะครับ <laughs> กลับบ้านไปนอนด้วยเพราะว่าอาจจะอยู่ตั้งแต่แบบเที่ยงคืนเลยมาจนถึงตอนนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพด้วยครับผมขอบคุณมากจริงๆรู้สึกแบบเดินไปแล้วรู้สึกแบบอยากขอบคุณทุกคนมากที่แบบอยู่รอตั้งแต่แบบแต่เช้าแล้วมาแต่เช้าไม่คิดว่าจะมาตอนเช้าเยอะขนาดนี้เหมือนกัน
อืม
เราไม่อยู่แบบหลายวันเลยอ่ะอ้อนแฟนๆหน่อยไหมเออ
อ้อนพี่ๆสื่อก่อนแล้วนะฮะอย่าลืมซีนุนิวนะครับผม
ใช่ครับไปอยู่นู่นครึ่งเดือนห้ามลืมผมกับเฮียนะ
<laughs> ใช่ ได้เดี๋ยวกลับมาเจอขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยที่มาตอนเช้าครับผมรู้สึกแบบ
อืม
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับ
เลี้ยงหรือเปล่า เออ
<laughs> ได้เอาจริงผมเลี้ยงไหวนะ
เออ
หนูเลี้ยงด้วย
หนูก็เลี้ยงไหว
เลี้ยงด้วยได้ครับเลี้ยงไหวครับ
หมูกระทะแล้วกันครับผม
อ๋อหมูกระทะ โอเค โอเคค่ะขอบคุณนะคะเดิน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ทางปลอดภัยคร
ขอบคุณมากครั
ครับ
ับ
บ จ้า